มอบความสดใสไม่เท่านั้นครับ ยังมีความอื่นๆอีกด้วย ซึ่งจะเป็นอะไรต้องไปติดตามกันเองในเวทีจริงของพวกเธอฮะในงาน Super Sound Festival ครับ และกิจกรรมแบบนี้คุณไม่เคยเจอแน่นอนฮะกับการเดิน fancam กับแฟนๆแบบนี้นะฮะเจอกันได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นกับ Super Sound Festival นั่นเอง อย่าลืมให้กำลังใจพวกเธอด้วยนะฮะกับ fromis nine ในค่ำคืนนี้ครับ พวกเธอเตรียมเวทีพิเศษมาให้ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ และสำหรับศิลปินต่อไปครับ เป็นหนึ่งในศิลปินที่นำพาเคป๊อป อ่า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  one two one two one two 하 칠게요. 하나 둘 하나 둘 하나 둘 둘 하나 둘 하나 둘 하나 둘 셋 하나 둘 셋. 오케이. 그러면 우리 영재 씨부터 저쪽으로 팬분들에게 간단 다 부탁드릴게요.
네, 인사드리겠습니다. 둘, 셋. 안녕하세요. 프로미스나인입니다.
โอเคอัลบั้มใหม่อัลบั้มแรกของเขารู้สึกยังไงบ้าง 태국 팬분들을 앞전에도 여러 번 만나셨지만 이번에는 เวลาพวกเธอมาเมืองไทยเนี่ยชอบอยากจะทำหรืออยากจะกินอะไรนะฮะ fromis_nine 태국에 오셨는데 태국에서 한번 해보고 싶은 거나 먹고 싶은 게 있다면 아무거나
어, 먹고 싶은 거 먹었는데요.
จริงๆที่อยากทานทานแล้วค่ะ
어, 망고밥이랑요. 그리 고
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
푸팡포 땡모 맞아요. 땡모반도 먹고 푸파퐁 커리도 먹고 맛있었어요.
แตงโมปั่นแล้วก็ปูปลาของเกาหลีด้วยอร่อยค่ะโอเคโอ้한, 한 분만 더 혹시 하고 싶은 건 있으세요? 태국에서?
어, 저희가 두 번째로 이렇게 정식적인 자리에서 팬분들을 뵙게 되는 건데, 네, 너무 또 보니까 반갑고 이따가 공연도 재밌게 즐겨주셨으면 좋겠습니다. 감사합니다.
จริงๆ พวกเราได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆ ในเมืองไทยอย่างเป็นทางการบนเวทีแบบนี้เป็นครั้งที่ สอง แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของเวทีของพวกเธอเนี่ยอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกด้วยกันให้เต็มที่นะคะจากขอเสียงตบมือให้กับ fromis nine ด้วยฮะโอเค ค่ำคืนนี้นะฮะก็จบการแถลงข่าวครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณเดี๋ยวเจอกันบนเวทีฮะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แต่ว่าแฟนแคมป์เมื่อกี้แปลกเลยไม่เคยเจอเลยเนาะกิจกรรมแบบเมื่อกี้เจ๋งเนาะ